นี่ เพื่อนดูซื้อ Street Glide ได้ผู้หญิงด้วยอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
ไปที่บ้านเหรอ
ผมเจอมึงนะ
เฮ้ยพี่
ตามเขามาได้ไงเนี่ย
ไม่เขาซื้อ
แม่เขาตามเนี่ย ขายไปเท่าไหร่
สวัสดีครับอยู่กับเราแซกวัยรุ่นทำกินนะครับวันนี้เพื่อนๆ Street Glide คันนี้คันดำผมได้มาแบบโหดจัด โหดมากๆเลยเพื่อนๆสีดำดุมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะเราได้114 cubic นะคันที่แล้วคันสีเทามานะมาไวไปไวแต่นี้คันสีดำล่ะจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆฮะ
เฮ้ยพี่ มีผู้หญิงมา ผู้หญิงยืนมองอยู่นะ เฮ้ยพี่แต่ถ่ายไปแล้วนะตัดเลยป่ะ คัดก่อนไหม
เอามานี่โห เอาวะ ถ่ายคลิปอยู่ไม่ได้
อ้าวแล้วเป็นอะไรถึงออกมาไม่ได้อ่ะ
โอ้โหผมมาเข้าใจนะครับว่า อันนี้ผมซื้อรถมาแล้วคือผมยังไม่พร้อมที่จะให้คนอื่นรู้ในโซเชียลอะครับ
ไม่รู้
ผมเอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อนๆผมคุยความจริงเลยนะ ให้พี่บุ๋มบอกเลยผมซื้อรถคันนี้มา แต่ได้แถมมาเพื่อนๆเขาไม่ยอมห่างจากรถคันนี้เลยนะครับเพื่อนๆคือใครซื้อก็ต้องมาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะรักรถ
รักรถต้องมาด้วย
รถไปไหนไปด้วย
พี่ผมถามจริงคันนี้คือดูแลรักษาดีมากเลยใช่ไหม
มากค่ะ
นะสวยมากเลยนะ เพื่อนๆคิดดูครับผมซื้อรถมาแล้วได้พี่บุ๋มมาด้วยนะครับผมก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวผมกะว่าเดี๋ยวรถเอาไว้ที่นี่แล้วก็ให้พี่บุ๋มแอบไว้ที่เลยนะไหนๆพี่บุ๋มเข้ามาแล้วไม่เป็นไร พี่บุ๋ม พี่อยากสอนมาละอะ อยากไหม
ไป
ไปไหม
รถไปไหนผมไปด้วย
อ่ะได้ก็ต้องอย่างนั้นดิโอ้รถพี่แต่ผมจ่ายตังค์พี่ไปแล้วนะ
ได้
ผมรถเป็นของพี่
รถอยู่ไหนผมไปด้วย
พี่ก็ต้องเป็นของผมด้วยนะ
ได้ไป
โอ้ยจัดไปรู้เรื่องไปเลยพี่สอน นี่ เพื่อนดูซื้อ Street Glide ได้ผู้หญิงด้วยอ่ะเพื่อน มีที่ไหนบนโลกนี้ เบน เงียบไปนะมึงอย่าแชร์นะ
เฮ้ยพี่
แชร์ไปเนี่ยเมียรู้เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัว
โอ้โห
วนก่อนรอบนึง หยุดแล้วก็วนได้จะหยุดแล้วก็วน ไงพี่เกิดปะ ตรงดูตรงดีจ้ายังไง ไม่ไปไหนแล้ววนอยู่นี่พอ ไม่อยากกลับบ้านเลยดิเพื่อน โอ้ย พอเอาใจนะพี่นะ เสียงท่อเราใจ พี่ผมถามไหมมีแบบว่าซื้อรถแล้วแบบว่าแถมคนแบบนี้อีกไหมมีพี่มีเพื่อนๆอีกไหมที่ว่าซื้อรถแล้วได้คนแบบเนี้ย
ไม่มีค่ะคันนี้คันเดียว
คันนี้เดียว
ค่ะใครซื้อรถคันนี้หนูจะตามไปด้วยหมด
นะเพื่อนๆจริงป่ะพี่
จริง
เราได้รถคันนี้มานะครับแบบ สวยจริงๆนะเพื่อนๆผมบอกเลยนะตำหนิแทบไม่มีเหมือนพี่เลยพี่มีตำหนิหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเหมือนรถสวยเหมือนรถ
อะ แจ๋วจริงๆเฮ้ย
โอ้
หาเหรอ
นี่รถที่บ้าน
เฮ้ย
ที่บ้านเหรอ
ผมเจอมึงนะ
เฮ้ยพี่
ตามเขามาได้ไงเนี่ย
ผมบอกแล้วเฮ้ยพี่ผมบอกแล้วว่ามัน
เขาซื้อรถหนูพี่
มีปัญหาพี่
ไม่มีไม่มี
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย พี่มีปัญหาหรือเปล่า
ไม่
เฮ้ย
รถที่บ้านเฉยๆ
พี่อยู่ที่บ้านพี่เมื่อกี้ใครอะแฟนพี่เปล่า
ไม่พี่ชาย
เฮ้ยเขามาตามพี่อะดิ เฮ้ย พี่เขาพี่ชายพี่จริงๆเหรอเฮ้ย
มาได้ไงอะ
พี่ ผมไม่เกี่ยว
ไม่มึงตามเขามาได้ไงเนี่ย
เขาซื้อรถหนู
แล้วบ้านช่องไม่กลับ
ไม่เขาซื้อรถหนู
แม่เขาตามเนี่ย ขายไปเท่าไหร่
1,200,000
เดี๋ยวผมซื้อคืน
เฮ้ยพี่พูดได้ครับ
แต่วันนี้ผมเอาน้องผมกลับ
มารถอยู่นี่อยู่พี่หนู
เฮ้ยพี่
บ้าน
อยู่นี่ก่อน
เฮ้ยพี่ พี่
เฮ้ย
พี่เฮ้ยพี่
ไป
เฮ้ยพี่พี่ก่อนพี่
เอ้าร
เดี๋ยวผมโอนคืนให้เ
ถ
ผม
ท่าไหร่
1,400,000พี่
1,400,000เดี๋ยวผมโอนคืนให้
ครับครับ
โอเคนะพี่
โอนมาเลยพี่นะ
ผมจิโกะพอ
ครับครับครับขอบคุณมากครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่เขามาเองครับพี่ครับครับ
รู้เรื่องนะพี่
โอเคโอ้โห
จบเลยพี่โอ้โห
เขามาเองบอกแล้ว
เอ้าพี่แจ๊ครถหนูอะ
โอ้พี่ไปก่อนเถอะ
โอ๊ย
พี่ชายบอกว่าเอา
พี่แจ๊คไปกับหนู
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเอารถไปส่งให้ครับพี่โอ้โหพี่เกรงใจ
ไม่อะพี่ก่อน
พี่ขอโทษทีนะพี่
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่
พี่
โอ้พี่ โอ้บอกแล้วโอ้
โอ้